สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรามาพบกันในธีมของเทศกาลนะคะ และแน่นอนค่ะ โอกาสนี้จะเป็นเทศกาลไหนไปไม่ได้ นั่นก็คือเทศกาลปีใหม่นั่นเองค่ะ ในช่วงของปีใหม่เราจะใช้คำทักทายในภาษาจีนเพื่อบอกการเฉลิมฉลองอย่างไร มาดูกันเลยค่ะ ในการบอกสวัสดีปีใหม่นะคะ เราสามารถพูดได้ว่า元旦快乐元旦快乐วันนี้ May Laoshi มีคำศัพท์มาฝากทุกคนด้วยนะคะ คำอวยพรในภาษาจีนค่ะ เป็นคำที่ใครๆก็ชอบฟังนะคะ แน่นอนมีดังนี้ค่ะ คำแรก หรูอี้ หรูอี้ คือสมหวังนะคะ ฟ้าฉาย ฟ้าฉาย ร่ำรวย 快乐快乐มีความสุข หูเหนียน หูเหนียน ปีเสือ 顺利顺利ราบรื่น เฉิงกง เฉิงกง สำเร็จ ซิ่งฝู ซิ่งฝู ความสุข ดังนั้นนะคะ คำเหล่านี้ค่ะ ถือว่าเป็นคำมงคลนะคะ ในปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ จะตรงกับปีนักษัตรก็คือ หูเหนียน หูคือเสือค่ะ เหนียนแปลว่าปี ดังนั้นนะคะ เราจะมาดูวิธีการอวยพรในเทศกาลปีใหม่กันนะคะ ถ้าหากเพื่อนๆนะคะ อยากจะอวยพรให้ใครสักคนหนึ่งในช่วงปีใหม่ค่ะ เราสามารถเริ่มต้นประโยคแบบนี้ได้เลย จู้หนี จู้หนี หมายถึงขออวยพรให้ คำที่นำมาพูดต่อท้ายสองคำนี้ ขอให้เป็นคำที่มีความหมายมงคลนะคะ ทำให้คนฟังเนี่ยเขาจะรู้สึกดี รู้สึกได้ถึงการกล่าวอวยพรเฉลิมฉลองนั่นเองค่ะ เรามาดูชุดคำอวยพรสวัสดีปีใหม่ชุดแรกกันนะคะ ในชุดแรกนี้ให้อ่านออกเสียงว่า 祝你元旦快乐祝你元旦快乐元旦ก็คือ วันปีใหม่ วันแรกแห่งปีนะคะ快乐ก็คือมีความสุข ดังนั้นค่ะ คำอวยพรนี้ 祝你元旦快乐ก็คือขออวยพรให้คุณมีความสุขในวันปีใหม่นั่นเองค่ะ และเรายังมีมากกว่านี้อีกนะคะ ในโอกาสต่อมาค่ะ ในลำดับต่อมานะคะ ชุดคำอวยพรสวัสดีปีใหม่ค่ะ นอกจากจะพูดได้ว่าสวัสดีปีใหม่แล้ว เรายังอวยพรให้ มีความสุขในด้านอื่นๆได้ด้วยนะคะ เช่น祝你元旦快乐全家幸福祝你元旦快乐全家幸福หมายถึงสวัสดีปีใหม่ ขอให้มีความสุขทั้งบ้าน全家ก็คือทั้งบ้านนะคะ幸福คือความสุขค่ะ อันนี้เอาไว้อวยพรนะคะ ให้กับเพื่อนๆของเราหรือญาติของเราค่ะ ขอให้เขาและครอบครัวของเขามีความสุขนั่นเอง ต่อมาค่ะ เรายังสามารถอวยพรปีใหม่ได้แบบนี้ด้วยนะคะ祝你元旦快乐万事如意祝你元旦快乐万事如意สวัสดีปีใหม่ ขอให้สมหวังทุกปรารถนา คำว่า万事ก็คือหมื่นเรื่อง如意ก็คือสมดั่งหวัง ดังนั้นค่ะ May Laoshi จึงขอใช้ภาษาไทยในความหมายนี้นะคะ ขอให้สมหวังทุกๆปรารถนานั่นเองค่ะ ลำดับต่อมาค่ะ เป็นคำอวยพรนะคะ สวัสดีปีใหม่ที่อวยพรในด้านของการงานค่ะ พูดได้แบบนี้ว่า祝你元旦快乐马到成功祝你元旦快乐马到成功คำว่า成功นะคะ หมายถึงสำเร็จค่ะหมาเต้าก็คือพูดถึงม้านะคะ ว่าม้ามาถึงแล้ว ขอให้ประสบความสำเร็จนะคะ อันนี้เอ่อเป็นความหมายที่ยืมมาจากสำนวนในภาษาจีนนะคะ ถ้ามีโอกาสนะคะ ครูเมย์จะนำเอาสำนวนตัวนี้มาขยายเป็นความรู้ในคลิปต่อๆไปนะคะ ต่อมาค่ะ ชุดคำอวยพรสวัสดีปีใหม่ เน้นอวยพรในด้านของการเงินนะคะ พูดได้แบบนี้ว่า祝你元旦快乐恭喜发财祝你元旦快乐恭喜发财สวัสดีปีใหม่ ขอให้มั่งมีร่ำรวย 恭喜ก็คือร่วมยินดีนะคะ 发财ก็คือร่ำรวยนั่นเองค่ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือชุดคำอวยพรที่เราสามารถนำไปพูดหรือว่าอวยพรให้กับเพื่อนนะคะ ญาติคนในครอบครัวของเราได้นะคะ รับรองว่าใช้ได้ไม่เชยแน่นอนค่ะ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะคะ 再见。